เชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีอีกครั้งครับ ที่เราคณะอปสอปปส ได้มายื่นเอกสาร เกี่ยวกับข้อกำหนดสิบเอ็ดข้อนั้น ซึ่งก็ได้ไปยื่นตามพรรคต่างๆมาแล้ว ก็ในลักษณะเดียวกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อ ได้รวบรวมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นทุกภาคส่วน นะเพื่อจะมาให้ทาง ด้านของพรรคก้าวไกลได้รับทราบข้อมูลต่างๆเพื่อที่จะร่วมกันแก้ไข นะครับหรือว่านำเสนอนโยบายต่างๆนะเพื่อนำไปการพัฒนา อันยิ่งขึ้นไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อ ทางคณะอปสของเรา ได้มามีโอกาส มารวมกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้ก็เพื่อการที่เราจะได้ร่วมกันสร้างสรรค์ดำรงประเทศชาติของเราให้ดำเนินการไปอย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นใน ข้อกำหนดทั้งสิบเอ็ดข้อนั้น ทางที่ได้กล่าวมาแล้วก็มีในข้อแรกเรื่องการบัญญัติพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติอันที่เป็นข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อปลีกก็หลายๆอย่างข้อนั้น ก็มี ท่านอื่นก็ได้ชี้แจงตามไปแล้ว นะครับก็อยากจะฝากถึงถึงทุกคนรุ่นใหม่ ที่ว่าเป็นพรรคที่เป็นพรรคที่คนรุ่นใหม่เข้ามานะผสมผสานกับ คนรุ่นเก่าก็แล้วแต่ทั้งที่นั้นก็จะเป็นรุ่นไหนก็ตามที เราก็คือคนไทยที่จะต้องร่วมมือร่วมแรงใจกัน อายุและก็อยู่ในช่วงของการที่จะเป็นการเลือกตั้งของสส ในระยะนี้ก็อยากจะให้มีการเลือกคัดสรร อย่างสติปัญญานะครับเพื่อจะได้บุคคลที่เข้ามาร่วมกันพัฒนาต่อประเทศชาติให้เจริญยิ่งขึ้นไปครับ นี้ครับ ครับ